วันนี้เราก็มามีอย่างมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หลังจากที่อันข้าวเฮาพดออกมาแล้ว ใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับ มันจะมีโรคหนึ่งที่ตามมากับฝนนะครับ คือหลังจากพายุบัวลอยไปบ่กี่วันนะครับ ที่เราควรระวังก็คือโรคเน่าคอรวงนะครับ เหมือนที่ผมถ่ายให้พอนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ อาการเน่าคอรวงนะครับ จะทำให้เราได้น้ำหนักเข้าบ่ได้เป็นไปตามที่เรา ที่เราคาดไว้นะครับ เพราะว่าหลังฝนเนี่ย ผมมาสังเกตพอนะครับ หลังฝนตกนะครับ มันน่าจะมีความชื้นในอากาศสูงนะครับ แล้วก็เป็นประกอบกับเป็นช่วงกับ ข้าวของเราใกล้เก็บเกี่ยวนะครับ มันจะทำให้มีโรคเน่าคอรวงระบาดในแปลงนานะครับ ถ้าเราเอาบัตตันหรือว่าป้องกันบัตตันนะครับ มันจะทำให้ผลผลิตของเราลดลงไปเยอะเลยนะครับ เป็นโรคที่แพร่ แพร่ได้ไวนะครับ วันสองวันนี่ สามารถทำให้ข้าวเรานี่แห้งไปเลยนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี่พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้นี่ มันจะกลัวเรื่องโรคเน่าคอรวงก็คือพันธุ์แม่โจ้สองนะครับ เป็นข้าวที่ แตกก่อดีนะครับ น้ำหนักดีนะครับ แต่ว่า มันจะมีความต้านทานโรคที่น้อยนะครับ สังเกตนะครับ จะแห้งไปเลยนะครับ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาเข้าใกล้เก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าฝนตกแล้วเราควรมาฉีดยาป้องกันไว้เลยนะครับ โรคเน่าคอรวงนี่มันจะเกิดได้ ในช่วงที่ว่าฝนตก แล้วข้าวเฮานี่ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เนี่ยครับ จะแห้งไปเลยนะครับ ข้าวงามนะครับ แต่ว่า ด้วยความงามของมันนะครับ แล้วประกอบกับอากาศชื้นนะครับ ทำให้โรคนี้ระบาดได้ง่ายนะครับ นี่ครับ พี่น้องชาวนาเรา ถ้าฝนตกนะครับ มันออกมาสำรวจแปลงนานะครับเน้อ ถ้าเอาแบบสำรวจดีนะครับ มันจะเสียหายในช่วงเวลา สามสี่ วันนี่คือแพร่กระจายได้ไวขนาดนะครับ เขาทำมาหมูกี่เดือนครับ แต่ใกล้เก็บเกี่ยวมาผลผลิตเสียหายนะครับ เข้าบ่ได้น้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันไหม้คอรวงครับ อาการไหม้นี่ถือว่ารุนแรงนะครับ นี่ครับ รุนแรงมากเลยครับ โรคเน่าคอรวงครับ อากาศชื้นกระทบหนาวครับฝนมากระทบหนาวครับ ตอนนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวครับ เจอฝนเข้าไปนี่ ระวังเรื่องโรคเน่าคอรวงในเมโจ้สองนะครับเนอะ เมื่อมันสำรวจแปลงนากันนะครับเนอะ เกิดหลายเกิดหลายเกิดโวยด้วยนะครับ แล้วก็ระบาดได้โวยนะครับ เพราะไปกับลมไปกับอากาศได้ครับ ไปเชื้อราครับ โรคเน่าคอรวงครับ สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตได้เยอะเหมือนกันนะครับโรคเน่าคอรวงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไว้จะท้ายมาถ่ายให้กันพร้อมนะครับเด้อ